อ่ะ จะมาอัปเดตในการกู้เงินนะครับผม หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมวันนี้ผมไปธนาคารมาเลยนะครับผม ธนาคารออมสินสาขาราชบุรีนะครับผม อันดับแรกเตรียมเอกสารไปสองอย่างแค่นั้นครับผมสำเนาสำเนาทะเบียนบ้านสอง สองชุดสำเนาบัตรประชาชนสองชุดครับผมแล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงแค่หนึ่งอันแค่นั้นแหละครับ พอไปถึงธนาคารธนาคารเขาจะถามว่า อ่ะคุณมีอ่าบัญชีที่สาขาที่นี่ไหม บัญชีธนาคารออมสินนะครับถ้าไม่มีครับผมคุณต้องเปิดใหม่นะครับผมที่สาขานั่นเลยหนึ่งร้อยบาทครับผมแต่เงินเราไม่ต้องกลัวนะก็กลับได้ได้คืนเหมือนเดิม มันไม่หายไปไหน เราก็ผ่านไม่ผ่านเราก็ไม่รู้รู้อย่างเดียวว่าเราก็ วันไหนเราต้องการเงินร้อยเนี่ยก็ไปถอนคืนแค่นั้นเองไม่เดือดร้อนไม่ยุ่งยากหรอกครับผม มันทำง่ายๆครับผมไม่ต้องไปเชื่อใครนะครับว่าเสียค่าธรรมนงธรรมเนียมบ้าบอคอแตกอะไรเสียค่าประกันประกันอะไรไม่มีนะครับผมเชื่อผมผมไปทำมาครับผม เอ่อ อันนี้ให้ความรู้แก่กับทุกคนนะครับผม ง่ายไหมก็ง่ายไม่เห็นมีอะไรเราถามไม่ถามอะไรว่าโอ้อาชีพอะไรรับจ้างทั่วไปครับผมจ้างที่ไหนก็ราชบุรีนี่แหละครับผมในอำเภอเมืองนี่แหละเขาก็ตอบเองปั๊บปั๊บเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็ช่วยเหลือเราเต็มที่ครับเขาก็พยายามช่วยเหลือทุกอย่างนะไม่มีอะไร ง่าย เหมือนปอกกล้วยเข้าปากครับผมแต่ไอ้รู้ผ่านไม่ผ่านไอ้นี่มันแล้วแต่ครับผมใครเครดิตดีไม่ดีไม่รู้นะ แต่สำหรับผมเองนะผมบอกตรงนะโอกาสผ่านมันก็คงจะแบบว่า <laughs> ไม่อยากจะคิด <laughs> อันนี้มาทำ YouTube ให้พี่น้องเห็นให้พี่น้องดูเฉยๆนะครับผม คือผมอยากให้ทุกคนทราบความจริงว่ามาทำอะไรไม่ยากเย็นหรอกครับผมก็ไปทำนะครับเราเป็นโอกาสของเราเนาะพี่น้องทุกคนเนาะโอกาสของเรามาถึงแล้วเราก็ไปทำเถอะกู้ไป ผ่านไม่ผ่านไอ้นี่มันก็อยู่ที่เครดิตของคุณน่ะ เออว่าจะผ่านไม่ผ่านคุณไม่ติดเครดิตอะไรมากมายมันก็น่าจะผ่านมั้งก็นั่นแหละเงินกู้นะครับผมไม่ใช่เงินให้ฟรีนะถ้าเงินให้ฟรีเนี่ยมันก็น่าพิจารณาแต่เงินกู้มันก็อยากให้เขาก็อยากมีลูกค้านะครับธนาคารไหนก็อยากมีลูกค้านะครับผมเออ ทำตามผมเนี่ยครับไม่ยากครับผมคลิปผมสั้นๆนะผมมานี่ไม่ได้หวังอะไรกับใครหวังแค่ให้ทุกคนมีความรู้เฉยๆไปยื่นกู้หนึ่งหมื่นบาทมีอะไรบ้างอ่ะสำเนาทะเบียนบ้านสองอันบัตรประชาชนสองอันเขาเรียกว่าอย่างละสองชุดนะแล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงแค่นั้นเองพอไปถึงก็ไปยื่นหน้าธนาคารนะครับผมที่สาขาที่เราลงทะเบียนไว้ครับมันก็จะมีตะโกนตะกร้ามีอะไรเขาก็ไปถึงก็ยื่นบัตรประชาชนให้เขาเสร็จเขาก็เอาไป ทำแล้วเขาก็ไปรอรอตามคิวตามคิวครับเราเราวันที่เท่าไหร่เงี้ยใน เอส เอส เราจ้างมาวันที่เท่าไหร่เราก็ไปวันนั้นแหละครับเวลาเท่าไหร่เราก็ไปเวลานั้นแหละครับ ก็แจ้งมาปั๊บเราก็ไปตามนั้นแล้วก็ถามนู่นถามนี่ถามนี่ไหนไม่มีอะไรมากมายเขาไม่ได้ไปกินไส้กินตับกินพุงเลยหรอกครับคำถามกันแบบธรรมดาหัวเราะเฮฮาปาร์ตี้ไปครับผมกับเจ้าหน้าที่ธนาคารไม่มีอะไรเขาก็เป็นคนดีมากแต่ละคนเขาก็พยายามช่วยเหลือเราทุกคนน่ะอยากให้เราทุกคนผ่านเพราะว่าเขารู้ว่าไอ้โควิดบ้าบอคอแตกกับมันนั้นทุกคนลำบากเดือดร้อน เออนั่นแหละครับผม ไม่ต้องคิดอะไรกันมากนะครับผมอันนี้เรื่องจริง ก็นั่นแหละมันทำไม่ยากเย็นแสนเข็ญอะไรหรอกง่ายมากก็อย่างผมบอกนั่นแหละมีแค่นั้น นี่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปเกรงอะไรหรอกครับผมเจ้าหน้าที่เขาก็เป็นกันเองเขาก็เป็นคนเหมือนกันกินข้าวเหมือนกันเราก็กินข้าวเหมือนกันนะครับผมนั่นแหละคุยกับเขาไปมีอะไรก็คุยไป จริงมั่งโกงหกมั่งอะไรก็แล้วไปเอาตัวรอดไปวันนึงอย่าไปคิดมาก <laughs> ก็แค่นั้นแหละครับผมมาทำให้รู้กันนะว่าไม่ต้องไม่ต้องไปเชื่อใครนะครับผมเสียค่าประกงค่าประกันจะไปเสียค่านู่นค่านี่ไม่มีครับผมเสียค่าเปิดบัญชีใหม่ที่สาขาเขาหนึ่งร้อยบาทแล้วเราก็เงินของเราเหมือนเดิมครับผมได้ไม่ได้มันก็เงินของเราเราจะไปถอนเมื่อไหร่ก็ได้ร้อยหนึ่งไม่เดือดร้อนเอาทิ้งไว้ในบัญชีแล้วก็ได้ร้อยหนึ่งก็ไม่เดือดร้อนเออ ง่ายๆนะไม่มีอะไรยากเย็นหรอกครับผมง่ายมาก ครับผม เรื่องแค่นี้มันเรื่องจิ๊บจ้อย <laughs> ไม่มีอะไรครับผมอย่าไปเชื่อใครนะครับผมว่าทำยากทำเย็นแสนเข็ญอะไรมันก็ไปทำเถอะครับผม แต่การว่าจะผ่านนะผมบอกตรงคนไทยอะผ่านยากครับผม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ติดเครดิตบูโรหมดครับผมเป็นหนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วครับแต่ละคนน่ะผมพูดเลยใครไม่เป็นหนี้ถือว่าโชคดีครับผมเออ แค่นั้น เอาละครับผมแค่นี้ผมให้ความรู้แค่นี้นะครับผมคลิปผมมีแค่นี้ครับ ก็ถ้าไม่ได้ใจความถ้าได้ใจความอะไรก็คอมเมนต์มาตอบอะไรมาก็ได้คุยกับผมได้ผมชอบคุยไม่มีปัญหาใครคอมเมนต์มาด่าผมผมก็ด่ากลับนะสนุกดีเพราะผมชอบ <laughs> คนด่าผมก็ด่านะคนบ่นผมก็บ่นนะ คนโม้ผมก็โม้นะผมก็จะโม้กว่าเลยนะผมบอกตรงนะก็ชอบครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมที่เข้ามาดูช่องผมได้ความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม บายบายโอกาสหน้านะครับจะมาลงใหม่นะ YouTube นี่ก็นานๆจะลงสักครั้งไม่ได้ลงบ่อยๆนะครับผมเพราะว่าหน้าตาผมไม่ค่อยหล่อครับเข้าใจนะ ไม่ไหวอะดำปิดปี <laughs> บายบาย